สงบกเริ่มต้นอยู่ที่การทำสติเบื้องต้นคือรู้สึกตัวก่อนเมื่อเรามีเบื้องต้นคือการทำสติก็กคือการคำว่าสติคือการรู้สึกตัวรู้สึกที่กายเรียกว่ามีสติรู้ตัวรู้ที่ความคิดเรียกว่ามีสติรู้จิต รู้ใจตัวเองทำสองอย่างที่พุทธเจ้าสอนให้เรายกจิตตัวเองให้มาเป็นอารมณ์กรรมาฐานคือตั้งไว้ในกายกายเรามีอาการ32กายหยาบก็มีผมมีขนมีเล็บมีกันมีหนังมีเนื้อเส้นเอ,อ็นโคงร่างโครงกระดูกนี่เรากายหยา

ดวง้างเราชมหใจไม่รู้ว่าดวงมากเรือดวน้อยเราศึกษาเราต้มาศึกษากันก่อนทีเรียนรู้เรื่องวงดวงารมณดวง่จัดนอนเย็น พีเด็กพิจาจะยกจิีชงใจให้มดตัวมชาิมชาตชาติเกวีตบยจิตของเราที่มันเกิดขึ้นพจารณาพิจารณาหัวใจของรละเอียดรู้ ใจเข้าอย่างไรใจออกอย่างไรช้ายาวยากได้ยืยดวงจิตจรื่องไหนจากจิตจะต้อเตรียมาจความยาวเปนสุความละเอียดคนที่สงบก็จะเริ่มสงบคนที่คิดมากก็จะเริคิดเริ่มท้อใจจะาว

การ้เราตเรคสสพูไม,ไม่หลงเืยแต่ถ้าเราหล,ลงลมหางใจขาดใเปร็นตัวหลงหลงลมหายใจจับลมหายใจไม่ได้ไม่รู้ว่าหลมหายใจหรือใจเราไปอยู่ที่คนอือน ก็เลยลืมลมหายใจแต่พอมีวิชาคือความรู้สึกตัวมีสติรู้สึกตัวก็เป็นวิชากลับมารู้ลมหายใจทันทีรู้แค่นี้เนี่ยรู้ไปเรื่อยร,อยรู้ทำใจให้สงบ ก็เริ่มต้นอยู่ที่การทำสติเบื้องต้นรู้สึกตัวก่อนเมื่อเรามีเบื้่งต้นคือการทำสติก,ก็คือการคำว่าสติคือการรู้สึกตัวรู้สึกที่กายเรียกว่ามีสติรู้ตัวรู้ที่ความคิดก็เรียกว่ามีสติรู้จิตรู้ใจตัวเอง รมสองยาที่พุทธเจ้าสอนให้เรายกจิตตัวเองให้มาเป็นอารมณ์กรรมาฐานคือตั้งไว้ในกายกายเรามีอาการ32มสกายหยาบก็มีผมมีขนมีเล็บมีกวันมีหนังมีเนื้อเส้นเอ,อ็นโครงร่างโครงกระดูกนเรากายหยาบ กายละเอียดคือการรู้ตัวรู้กายรู้สภาวะกายนี่คือเรว่ากายละเอียดคือการรู้กายถ้านั้นเราก็พยายามยกจิตของเราให้มันรู้เรื่องของกายหยาบก่อนสติรู้กายหยาบจะรู้กายหยาบตามความเป็นจริงเช่นรู้ลมหายใจของเรา เบื้องหน้าของเรามีลมหายใจเมื่อเรารู้ลมเบื้องหน้าของเรามีลมหายใจอย่างไรเราศึกษาลมเราเป็นนักศึกษานักปฏิบัติคือเรียนรู้เรื่องลมหายใจอย่างเดียวรู้ว่าลมเราเข้าลมออกลมตั้นลมยาวลมร้อนลมเย็น นี่เรียกว่าวิจารตะยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจเรียกว่าวิตกนี่เป็นตัวองค์ฌานปฐมฌานเกิดขึ้นโดยการยกวิตกยกจกิตของเราไว้ที่ลมหายใจเนี่ยเกิดขึ้นวิจารณพิจารณาลมหายใจว่าอยากละเอียดรู้หมด อามณ์ให้ใจเข้าอย่างไรให้ใจออกอย่างไรสั้นยาวหยาบละเอียดร้อนเย็นนี่เรียกว่าวิจารหลงจิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากความหยาบไปสู่ความละเอียดจาคนไม่สงบก็จะเริ่มสงบ